หลังทานข้าวเช้าเสร็จเนาะเราก็ จะออกไปเดินที่ ในหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านหรือ town คุณแม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็น little town อะเนาะ ไปดูสะพานเหล็กเนาะทุกคน <laughs> สะพานเหล็กนะคะ Iron Bridge เนาะทุกคน โดยวันนี้นะคะ คุณแม่จะ ถือเขาเนี่ยอะไรอะ litter picking นะคะ เนี่ยไปเก็บขยะเนาะ litter picking litter picker เนาะ เอาอันเนี้ย stick เนาะไปเก็บขยะด้วยนะทุกคนนะคะ จริงๆขยะก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ย เป็นแบบนี้ วันนี้เราจะไปแบบว่า มาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนาะเชิงแบบว่ารักโลกเนาะทุกคนเนาะ นะคะ ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้แบบว่า แบบเขาเรียกไงอะ เก็บขยะนะคะ รักโลกเนาะ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันเนาะทุกคน เราเดินมาจากนู่นนะคะ เนาะวันนี้อากาศดีนะคะ ข้ามสะพาน อันนี้ยังไม่ใช่สะพานเหล็กนะทุกคน อันนี้สะพานอะไรก็ไม่ทราบสะพานธรรมดานะคะ <laughs> ไม่ใช่สะพานเหล็กเนาะทางนู้นมันจะมีทางแบบว่า มันจะมีทางเลียบคลองด้วยนะคะ ทุกคน อีกฝั่งนู้นนะคะ น้ำไหลเชี่ยวมากๆเลย ดูนะคะ น้ำไหลเชี่ยวมากๆเลย You need a photo. มันมี need a photo. เนี่ย น้ำไหลเชี่ยวมากๆเลยนะคะ เราจะเดินไปตรงนู้นข้างหลังข้างหลังข้างหน้า ข้างหลังหรือข้างหน้า
Chatfield and Coalport Memorial Bridge, refurbished by the council.
Iron Bridge Museum เนาะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปเนาะเราไม่ได้plan ที่จะมาที่นี่เนาะ เราจะไปIron Bridge นะคะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเราจะไปAircraft Museum นะคะ Aircraft Museum หรืออะไรเงี้ยพิพิธภัณฑ์เหมือน จะบอกว่าพิพิธภัณฑ์รถไฟ พิพิธภัณฑ์ <laughs> เครื่องบินนะคะทุกคน นะคะ เนาะ ดู โอ้ยเป็นอะไรที่แบบดูเงียบสงบ ดูเงียบสงบมาก ๆ เลย นะคะ ยังไม่ชิ้นหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่าคุณแม่ว่าใครๆมาเนี่ยก็ เขาก็แบบว่า เก็บขยะกันนะเนาะเออเนาะ <laughs> ทุกคนรักโลกนะ <laughs> คุณแม่ก็เลยยังไม่ได้ขยะเลยนะวันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ขยะเลยนะคะ เออหันมาทางนี้เพราะว่าอะไร แสงมันจะดีกว่าเนาะเห็นหน้าคุณแม่ชัดเนาะเออ นะคะ ไปค่ะ ตามคุณแม่ ตามพวกเราไปเลยค่ะ ไปข้างหลังนะคะ เธอ
Give to mama, please. Give to mama. Wait, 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 wait.
Yeah, litter bags have you got?
Me too. They give me two.
Well, stick one inside the other one, because it's easier.
Yeah. Yeah.
Oh, come on.
Yeah, well done, well done.